เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับคนดูผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่น 4v4 ยังไงให้ชนะทุกตานะครับสำหรับมือใหม่นะครับคนดูก่อนอื่นนะครับ ผมมีอะไรจะบอกนี่เป็นไง และนี่ก็คือหัวบาวันนะครับเรียกได้ว่าผมหมดมาเกือบ 8,000 เพชรนะก็ขออนุญาตโชว์หน่อยละกันนี่ไงก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคนดูเดี๋ยวจะพาไปดูเซต skill กันเลยดีกว่านะครับว่าผมใช้อะไรในการเล่น 4v4 นะคนดู
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องร้านนี้เลยขั้นเทพบริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก เติมไวและยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
และนี่ก็คือเซต skill combo ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับคนดูก็เรียกได้ว่าเซตนี้เป็นเซตนักแข่งนะครับนักแข่งชอบใช้นะครับคนดูโคตรโกงนะตัวแรกที่ผมจะใช้ก็จะเป็นอันโตนะตัวนี้ก็เพิ่มโล่ 20 หน่วย ตัวต่อมาก็จะเป็นซานิตัวนี้ก็เมื่อเรากดใช้ skill ก็จะได้รับโล่นะตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของฟอร์ดตัวนี้ก็เด้งเลือดเมื่อเราโดนโจมตีนะและตัวสุดท้ายก็จะเป็นทาสิยะนะครับก็เรียกได้ว่าเซตนี้เนี่ยเอาไว้เล่น 4v4 แบบโคตรถึกนะคนดูเอาไว้แบบพุ่งชาร์จพุ่งออกนี่คือแบบยังมีโล่โคตรโกงโคตรถึกเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับคนดูโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า let's go และจังหวะนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณดูซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่น 4v4 ยังไงให้ชนะทุกตานะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาซื้อปืนกันก่อนนะครับปืนที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะเป็นลูกซอง2นัดนะครับนี่เรียกได้ว่าระยะใกล้นี่คือ2เม็ดหลับนะครับคุณดูปืนนี้โคตรโกงนะเรามากับเซต skill สายถึกสายซิ่งของนักแข่งนะมา อย่างแรกเราต้องวิ่งไปค่อยๆเล่นนะครับคนดูก็สำหรับมือใหม่เนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องแบบว่ารีบเล่นนะก็ต้องแบบว่าดักไปก่อนดักคนอยากอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มากับเซต skill สุดโกงจะไหวหรือเปล่าเกมนี้โอ้โหแล้วเหมือนศัตรูจะอยู่ข้างขวามาเลยว่ะเฮ้ยมันวิ่งไปตรงนั้น เดี๋ยวเราต้องหามุมเล่นนะครับปืนเรามันเป็นปืนระยะใกล้นะครับคนดู เดี๋ยว ดู airdrop ก่อน airdrop เก็บมาแล้วได้เป็นระเบิดนะจากนี้ก็ปาระเบิดยัดไปแล้วก็ถือซองไปนะวิ่งชาร์จแบบนี้นะนี่ไงเรียบร้อย down ไปหนึ่งตรงนี้ม้วนหลบม้วนหลบอย่างนี้เราต้องมี step ม้วนนะโอเคเรียบร้อย down สวยอย่างนี้ยังไงโอ้โหหลังเข้า โอ้โหหน้าหลังมาหมดเกมแรกก็ถือว่าโอเคนะก็ดูเกมนี้ก็น่าจะชนะนะดูดิ
Double kill.
โอ้โหสวยจัดเกมแรกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคนดู ก็ไม่ต้องรีบเล่นนะครับนี่เราก็ได้มาแล้ว1เกมนะคุณดูก็สำหรับใครนะครับที่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมลองเล่นแล้วแพ้ทุกเกมเลยครับโอ้โหผมสุ่มทีมไปผมเล่นแพ้ทุกเกมเลยนะคุณดูก็เรียกได้ว่าขณะผมเนี่ยสุ่มทีมไปนะผมก็ยังแพ้เลยนะครับคุณดูก็แนะนำให้น้องๆหนูๆนะครับหาเพื่อนไปเล่นด้วยนะครับเราจะได้แบบเปิดไมค์คอทีมได้นะครับหรือไม่ก็จะเจอคนที่แบบว่ามีฝีมือระดับหนึ่งนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมเจอคนตึงด้วยนะมาดิแล้วจังหวะนี้ก็เปิดไปก่อนนะระยะไกลแล้วก็ยิงตอดไปไม่ต้องรีบมาก จังหวะนี้ยังไง พยายามตอดเลือดศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็เลือกเป็นปืนอาร์คนะเป็นปืนระยะไกลนะครับที่มี damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับแล้วก็จะอัพเป็นเลเวล3ได้นะคุณดูจังหวะนี้เพื่อเรา down ไป1แล้วฝั่งศัตรูก็ตายไป1 ตัวนะครับแล้วก็โอ้โหข้างหน้ามีคนจังหวะนี้โอ้ลากหัวโดนไป1ตัวเรียบร้อย
First blood.
down ไป1จังหวะนี้โดนไปอีก1ตัว เหมือนจะเจ็บมากนะครับคุณดูตัวนี้ยังไง จังหวะนี้โอ้โหแปลงร่างโอ้โหอึดเกินดูดิเลือดผมเด้งนะคุณดูเกาะก็มีนะเรียกได้ว่าเซตนี้นะครับโคตรโกงและเหลือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเอาให้นะ ก็ถือว่าโอเคนะเกมนี้ผมก็เล่นค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะแล้วก็จะมาชุบเพื่อนไอ้นี่มันบังว่ะเฮ้ย
Double kill.
หลังยิง โหดูดิขนาดยิงยังไม่ตายอ่ะถึกเกินโอ้โห เนี่ยตาที่2แล้วนะครับคนดูก็แนะนำนะก็สำหรับใครที่มีเพื่อนหรือว่า อยากจะดันแรง44แบบจริงจังนะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็ลองไปหาสุ่มแชทโลกนะครับหรือไม่ก็หาเพื่อนเล่นนะครับผมจะแนะนำว่าไม่อยากให้สุ่มทีมไปไม่อยากให้สุ่มไปนะครับเพราะว่ามันจะสุ่มเจอแต่พวกแบบว่าบอทหรือไม่ก็คนแบบว่าผู้เล่นใหม่จัดๆอ่ะคนดู ก็แบบว่ามันจะเล่นยากนะครับถ้าเราสุ่มทีมไปแล้วมันเจอตึงเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเล่นค่อนข้างที่จะยากกันเลยทีเดียวเชียวนะ มาก็แนะนำให้หาสุ่มแชทโลกดีกว่านะครับหรือไม่ก็ไปกับเพื่อนนะแล้วก็เซต skill ก็เป็นอะไรที่สำคัญนี่ down ไปหนึ่ง
First blood.
การลากหัวการลากอะไรเนี่ยการยิงตัวการเล่นเหลี่ยมเล่นมุมนะนี่ผมก็จะพยายามเล่นเป็นมุมขวานะครับก็พยายามหาคนนะจังหวะนี้ผมเจอคนนะแล้วเราก็คอย snap ยิงแบบนี้นะคุณดูนี่มาดิ ดูดิอันนี้คือเซตถึกนะคุณดูโคตรโกงนะเอาไม่ตายยังไงจังหวะนี้เหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายยังไง
Double kill. Triple kill.
วิ่งมาโอเค นี่ โอ้โหง่ายเกิน เราได้มา3เกมแล้วนะครับมารอบที่4รอบตัดสินละกัน แล้วก็จะซื้อไปให้หมดนะซื้ออะไรดี MP40 ละกันเกมนี้แล้วก็ iPhone i4 มาให้หมด นี่แล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับ ก็พยายามเล่นระยะไกลไปก่อนนะ ถ้าเซียนแล้วหรือว่าเก่งแล้วเนี่ยก็ลองไปเล่นระยะใกล้ดูนะครับ เพราะว่าระยะไกลเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่าระยะใกล้นะ ระยะใกล้หรือว่าระยะประชิดเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือระดับหนึ่งถ้าเจอแบบผู้เล่นที่มันเป็นๆหรือว่าตึงๆเนี่ยเราอาจจะสู้ไม่ได้นะแล้วก็ยิงระยะไกลแบบผมเนี่ยดูดิก็ยิงสอดขาแบบนี้ไปโอเคโดนหนักอยู่นะตัวเจ็บโอเคสวยดาวไปหนึ่งเพื่อน สวยจัดพยายามเล่นระยะไกลนะครับตอดเลือดศัตรูให้ได้มากที่สุดนะไม่ต้องรีบเล่นนะ โอเค สวยดาวอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็รีบชาร์จนะครับคุณดูเพื่อนเขาดาวนะครับเราก็ต้องรีบชาร์จเพื่อการศัตรูชุบโอ้ยนี่ไงจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเก็บหมดเลยยังไม่ได้สัก kill เลย โอ้โหเกมแรกก็เรียกได้ว่าจัดมาแล้วนะครับ 4-0 นะครับก็ rank ผมก็อยู่ประมาณนี้ rank Platinum นะครับคุณดูก็ถือว่าผมอยู่ rank Platinum ก็จริงนะครับแต่ผมกดเจอแต่แบบว่าตึงๆนะคุณดูเอาจริงกดมากับทีมดูดิ Booyah ชนะแบบรัวๆเลยนะมาเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่2กันเลยดีกว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับคนดูไป มาครับ มาเกมที่2เราก็จะเลือกไอ้นี่ไปก่อน buff เราจะเลือกเป็น buff อันแรกนะครับเป็นเลเวล3มันก็จะชุบเพื่อนไวนะครับคุณดูก็ลองไปเล่นกันดูได้นะมาในเกมนี้เนี่ยก็เราจะมาเล่นเป็นปืน ถ้าใครชำนาญแล้วก็แนะนำให้เล่นเป็น M500 นะครับแบบว่าใครยิงหัวคมหรือว่าเอ้ยพี่ผมเริ่มยิงหัวคมแล้วอ่ะก็เล่น M500 ได้นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นปืนคู่แล้วกันนะสำหรับน้องๆหนูๆมือใหม่นะครับที่อยากจะไต่ rank ขึ้น Grand ขึ้นฮีโร่ Heroic ขึ้น top ทรง top เซิร์ฟเนี่ยก็ต้องเป็นปืนนี้กันก่อนนะมาดิ การยิงหัวมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับมือใหม่นะมันยังยิงหัวไม่ค่อยคมยิงหัวไม่ค่อยเป็นก็ต้องเล่นอัดตัวไปก่อนนะมาดิ พยายามหาประตูนะครับแล้วก็จะเล่นเหลี่ยมเล่นมุมนะไหวพริบเราก็ต้องเร็วนะครับคนดูจังหวะนี้เหมือนจะมีตัวอยู่ข้างหน้าก็ปาระเบิดไปก่อน1เมตรโดนหรือเปล่าไม่โดนก็จะวิ่งไปชุบเพื่อนนะ สังเกตได้ว่าจะมีศัตรูวิ่งมาแบบนี้นะครับผมก็เอาเคียวไล่หวดเลยละกันเพราะว่าเราเล่นเซตถึกนะคุณดูเราตายค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่าเป็นต้นเกมเนี่ยมันจะมีปืนไม่ค่อยแรงมากนะครับคุณดู แล้วก็ชุบเพื่อนมาแบบฟรีๆแล้วเหมือนตัวสุดท้ายโอเค ก็ได้มา1เกมแล้วนะคุณดูแล้วดูดิ โคตรตึงนะเกมนี้รู้สึกว่าน่าจะเจอตึงนะครับคุณดูแล้วดูชื่อ โอ้โหมาแบบนี้เราก็ต้องเลือกเป็น AK นะครับนะเกมนี้จะเล่นเป็น AK แล้วกันนี่ไง แล้วดูดิ AK มังกรขาวกับหัวบาวันที่หมดมาประมาณ 8,000 เพชรนะคุณดูโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรเกลือกันเลยทีเดียวเชียวเกือบจะไม่ได้นะครับผมมีเพชรเป็นหมื่นเหลืออยู่ 2,000 โอ้ my gosh มาเกมนี้จะไหวหรือเปล่านะครับเราเล่นเป็น AK นะยังไง จังหวะนี้ก็ต้องพยายามเล่นเหลี่ยมเล่นมุมนะครับคุณดูพยายามหาศัตรูว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วก็ค่อยตอดค่อยยิงไปนะ แต่ถ้าศัตรูวิ่งมาก็เราก็จะชาร์จนะครับก็ set skill เราเป็น set skill ที่ วิ่งไวแล้วก็เด้งเลือดมีถึกด้วยนะครับโอ้โหแล้วดูดิ oh my god เพื่อนตายหมดเลยเหลือผมตัวเดียวแล้วผมจะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยดูดิโหลุมเกินมาดิโผล่มาทีละตัวผมไหวหมดอะ
First blood.
เดี๋ยวโอ้โหเลือดอย่างน้อยเลือดน้อยแต่ 100% นะน้องเรียบร้อยหัวแตกไปหนึ่งยังไงจังหวะนี้ก็ต้องหามุมเล่นโอ้โหแล้วดูดิเลือดเหลือน้อยเกินโอ้โหมันชาร์จผมแล้วผมได้ยินเสียงเท้าคุณดู แบบนี้ยังไงโอ้โหไม่รอด
Double kill.
โอ้ เฮ้ยเอาซ้ำศพโอ้โหเกินไปยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องชายมาซ้ำศพพี่ซะแล้ว สงสัยมันจะเจอหัวบาวันพี่ไปแล้วมันแบบโอ้โหอิจฉาไงก็เลยแบบว่าซ้ำศพได้เดี๋ยวพี่จัดให้มา ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบว่า เอาแบบว่าค่อยๆเล่นไปนะครับคนดู ถือว่าสอนเทคนิคไปแล้วนะครับเทคนิคนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือพยายามเล่นกับ พยายามเล่นกับเพื่อนนะครับหรือไม่ก็อย่าไปสุ่มอย่าไปหาสุ่มนะพยายามเล่นแชทลงแชทโลกแล้วก็ เทคนิคที่2ก็คือ set skill นี่ไงแล้วก็การเปิดหัวเทคนิคที่3แล้วก็ยังไงแล้วก็นี่ไงล่วง
First blood.
ประมาทศัตรูไปหน่อยว่าศัตรูแม่งเล่น snap ขวาว่าคนดูลืมไปว่ามีคนนะ ก็จะมีกี่เทคนิคอะ 3-4 เทคนิคนะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับพยายามเล่นตามเพื่อนหนึ่งก็คือ set skill แล้วก็แนะนำอย่าสุ่มทีมนะครับคนดู set skill แล้วก็อย่าสุ่มทีมแล้วก็การยิงหัวการเล่นเหลี่ยมเล่นเชิง
Double kill.
set skill ก็มีผลนะ นี่อันนี้คือ5เทคนิคลองไปปรับเล่นกันดูได้นะครับไอวอลเนี่ยต้องไว การเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงเล่นปืนเลือกปืนที่ดีปืนที่มี damage แรงๆนี่ก็โอเคนะคนดู มาในเกมนี้เราจะเล่นเป็น UMP แล้วกันนะคนดู ไม่รู้ว่าตอนนี้คือเราโดนไป 2-1 แล้วนะจะกลับมาชนะได้หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับคลิปนี้ มา let's go จะเลือกเป็น UMP level 7 พี่เนี่ยแล้วดูดิ แล้วเหมือนจะมีคนหรือเปล่าแถวนี้เป็น UMP ด้วยนะมันก็ต้องเล่นระยะใกล้นะคุณดูแล้วก็โอ้โห my god โดนใครเปิดมาวะ ไหน เพื่อเราดาวไปแล้วนะครับ1คน และจังหวะนี้ยังไงขออนุญาตถอยมาตั้งหลักพันยากันก่อนนะครับคุณดู
First blood.
โอ้โหคือถ้าเพื่อนตายก่อนแล้วเหลือเราคนเดียวเนี่ยโอ้โหนี่อย่างนี้คืองานหยาบเลยนะครับดูเล่นยากมากนะผมบอกไว้ก่อน ก็ เรียกได้ว่าเล่นยากอยู่นะคุณดู 4-1 เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีเกาะเลยนะครับคุณดูเรียกได้ว่าถ้าโดนยิง 2-3 เม็ดเนี่ยก็อาจจะหลับได้นะ แล้วก็ศัตรูก็จะโถมมาหาผมว่าแล้วดูดิเฮ้ย เราต้องหนีก่อนนะโอ้โหข้างหน้าไอ้ตัวนี้สไนมาดิโหเดี๋ยวหามุมเล่นก่อนนะครับคุณดูเรียกได้ว่าตอนนี้มันกำลังตามล่าหาผมอยู่โผล่มาแบบนี้เรียบร้อยดาวไปหนึ่งจังหวะนี้จุกมาจุก
Double kill.
เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหซ้ำศพเยอะเกินโอ้โห มาเกมนี้แหละขออนุญาตโชว์แล้วกันคนดูมันแบบว่า มันทำเกินไป มันซ้ำศพเกินไปขออนุญาตแก้แค้นเลยแล้วกันเกมนี้เราจะมาเล่น AK นะ โอ้โหเกินไปดูดิผมได้ไปกี่คิวเนี่ย2คิวดูดิโอ้โหโคตรแบกนะคนดู ผมว่าน่าจะเอาคืนได้นะก็คือเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจอตึงนะครับคุณดูขนาดผมไม่ค่อยได้เล่น 4v4 นะก็ จากประสบการณ์ที่ ยังไงผมมาแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยคุณดูรากหัวไม่โดนโอ้โหเพื่อนยิงได้มาดิเพื่อนชุบหน่อยโอ้ my god
First blood.
โอ้โหเกมนี้ผมพลาดว่ะคุณดูไม่เป็นไรนะถือว่าอ่อนให้อ่อนให้เดี๋ยวเพื่อนเราเอาให้นี่ไงโอ้โหเพื่อนเราเอาให้หมด ยังไงจังหวะนี้เดี๋ยวเกมนี้เราจะแบบว่าอ่อนๆให้ไปก่อนนะเกมหน้าเราจะเอาจริงแล้วก็คือผมไม่ค่อยได้เล่น 4v4 สักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อยู่ rank ประมาณ rank Diamond นะคนดูก็จากประสบการณ์ที่ผมขึ้น 4v4 สัญลักษณ์ Heroic มีมากกว่า 27 ซีซั่นนะครับคนดูก็เชื่อใจผมได้เลยว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโหดนะ ถือว่าสอนได้อยู่นะครับคุณดูมาเกมนี้เนี่ยเราจะมาเอาจริงแล้วเราจะเล่นเป็น AK แล้วกันขออนุญาตโชว์สเต็ปเลยแล้วกันนะครับคนดูก็อย่าพึ่ง หายไปไหนนะครับนี่เราจะเล่นเป็น AK นะเกมนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าผมเอาจริงด้วยไงมา ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดชมกดแชร์กดอะไรไปด้วยนะครับคุณดูถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะมาเกมนี้เนี่ยแหละผมจะมาแบกแล้วมายังไงจังหวะนี้2-3เราจะมาพลิกเป็น4-3ได้หรือเปล่านะครับคุณดูมาดิแล้วมันจะมีตัวอยู่บนหลังคาแล้วจังหวะนี้ก็ล่วงไป1นะเราจะเข้าไปเล่นว่ะแล้วดูดิ แล้วข้างหน้าจะมีคนยังไงแบบนี้แบบนี้เรียบร้อยดาวไป1ตัวแล้วก็รีบซ้ำเลยยังไงมีอีกไหม
First blood.
ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าไม่ได้มี นี่โผล่มาแบบนี้ก็หัวแตกดิครับน้องชายเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งเรารีบซ้ำเลยนี่ไงแล้วดูดิโอ้โหยิงหัวด้วยนะแล้วเหมือนจะมีตัวอยู่ตรงรั้วนะครับไอตัวนี้มันน่าจะเล่นเป็น sniper นะแล้วก็จะเข้าไปเล่นเหมือนมันจะเห็นผมหรือเปล่าจังหวะนี้ตั้งไอฟอร์มายังไงปาดขวามาเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราตีเสมอมาเป็น3-3แล้วนะครับคุณดูก็เกมนี้จะเป็นเกมตัดสินนะคุณดูโอ้ มาดิ โอ้โหเกมตัดสินเราก็จะเลือกเป็น AK เหมือนเดิมนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตังค์อยู่ที่ เรียกได้ว่าเยอะจัดอะแล้วผมก็ซื้อนี่เลยนะครับ กล่องเสริมเกราะนะครับมันจะเป็นเกราะเลเวล4นะครับแต่ถ้าใครมีเกราะ4เนี่ยเมื่อเราใช้ไปนะมันจะเป็นเกราะขาวทันทีนะคุณดูก็เกราะขาวนี่คือแบบว่าโคตรถึกนะคุณดูกันได้แบบว่าลูกซองนี่มาหมดอะ มาเกมสุดท้ายแล้วผมจะชนะหรือเปล่าฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจังหวะนี้ยังไง AK เฮ้ยข้างหน้ามีคน เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น3-3แล้วเกมสุดท้ายเราต้องใจเย็นนะเกมนี้เราเจอตึงว่ะคนดูแล้วจังหวะนี้มันจะมีคนเปิดผมมาต้องตั้งให้บอลไปก่อนพยายามเล่นนะอย่างนี้ยังไงรอดยากนะรอดยากโอเคเพื่อนเรายิงตายไปหนึ่งตัวนะคนดู สวยจัดสวยจัดจังหวะนี้เจาะให้หมดอะยังไงข้างหน้ามีคนแบบนี้เรียบร้อยดาวไปหนึ่งโอ้โหสวยวัดเชิงเพื่อนชุบได้โอ้โหเพื่อนสวยสวยสวยเพื่อนเรายิงดาวไป2คนนะแล้วจังหวะนี้เหลือเบอร์4กับเบอร์2แล้วเบอร์4ก็ได้วิ่งมาเพื่อจะมาชุบผมนะเพื่อนมาวิ่งมา let's go โอเคแล้วเพื่อนมาชุบผมนะไอตัวเมื่อกี้เนี่ยผมยิงดาวคู่นะกะจะวัดหัวนะแต่วัดไม่โดนก็เรียกได้ว่าโอเคอยู่นะถือว่าสวยนะครับทีมเล่นดีนะครับก็มีชัยไปขวาครึ่งมาดิเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับคุณดู ตัวสุดท้ายอยู่บนบ้านว่ะ เดี๋ยว เราล่อเลยนี่เรายิงหัวเลยนะครับถ้าเขาโผล่มาเนี่ยเรียกได้ว่าโดนผมยิงหัวแน่จังหวะนี้ยังไง กล้าโผล่มาหรือเปล่าน้องโผล่มาดิโผล่มา ไม่โผล่ว่ะ ตอนนี้วงก็ใกล้จะบีบแล้วนะแล้วก็ตั้งไอ้วอลดักไปเลยแล้วกัน ยังไงยังไง ยังไงโผล่มาโผล่มาเอ้าเจอแล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยโอ้โหดวงหน้าต่างนี่ไง ผลของการซ้ำศพก็โดนผมไปดิ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่น 4v4 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับลองไปปรับใช้กันได้นะครับคุณดูก็สำหรับคลิปนี้นะคุณดูผมก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณดูสวัสดีครับ